สวัสดีนะคะทุกๆคนค่ะวันนี้มีแนวคิดเกี่ยวกับการทำงานให้มีความสุขเนาะ ก็คือหลักๆเลยก็ต้องเกี่ยวกับเนื้อหาของตัวงานเลยว่าเราชอบหรือไม่ชอบก็คือถ้าเราทำงานที่เราชอบเราก็ต้องมีความสุขมากกว่าใช่ไหมคะ แล้วก็อีก part หนึ่งที่เราไม่ค่อยนึกถึงก็คือคุณค่าหรือว่า value ของสิ่งที่เราทำ อันเนี้ยก็เกี่ยวข้องกับความสุขเหมือนกันนะคะถ้าหากว่างานที่เราทำ ลองนึกถึงภาพงาน ที่เราทำเสร็จแล้วเราได้ช่วยคนเยอะๆคือความสุขมันจะกลับมานะคะไม่ใช่ในรูปแบบในสิ่งที่เราลงมือทำณตอนนั้นแต่เป็นรูปแบบในการกลับมา ที่เราทำให้เราได้รู้ว่าคุณค่ามันเกิดขึ้นจากการทำงานของเรานะคะ เคยได้ยินตัวอย่างของอาจารย์อดัมแกรนท์ไหมคะ ในหนังสือ Original อดัมแกรนท์เนี่ยบอกว่า เขาไปดูงานหนึ่งซึ่งน่าเบื่อที่สุดในมหาวิทยาลัย ในความคิดของเขาเนาะเขาก็ได้โทรศัพท์ไปขอทุน ซึ่งมหาวิทยาลัยที่สหรัฐเนี่ย ก็ จะเป็นเงินบริจาคจากห้างร้านหรือศิษย์เก่าอ๋อก็จะมีคนโทรไปของานแบบนี้มันน่าเบื่อมากในมุมมองของเขาเนาะเพราะมันเป็นการที่โทรไปขอเงินบริจาคมันเป็นอะไรที่ไม่สนุก คือคนรับส่วนใหญ่ก็คงไม่ได้ตอบแบบจะสู้ดีใช่ไหมคะแต่ เขาบอกว่า เขาแบ่งคนออกเป็น2กลุ่ม กลุ่มหนึ่งก็คือไปฟังอธิการอธิบายว่า ทำไมต้องขอเงินกลุ่มเนี้ยความสุขของการทำงานเขาจะเท่าเดิมเนาะจากการทดลอง ในขณะที่อีกกลุ่มหนึ่งเขาให้ลงพื้นที่เนาะ เด็กนักเรียนที่ได้ทุนเนี่ยชีวิตมีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรบ้างเนาะ ทุน ที่มาจากเงินบริจาคเหล่านี้แหละค่ะ เด็กบางคนก็เล่าให้ฟังว่าแถวบ้านเขาติดยาหมดเลย พอได้ทุนเนี่ยทำให้เขาสามารถไปเรียนหมอได้แล้วก็ทำให้กลับมารักษาคนที่อยู่ใน หมู่บ้านในละแวกบ้านซึ่งแต่เดิมมีแต่ยาเสพติดแต่ทุกวันเนี่ยกลายเป็นมีเด็กที่ไปเรียนมหาวิทยาลัยได้เต็มเลย คนที่มาเข้ากลุ่มทดลองเนี่ยคือรู้สึกว่าสิ่งที่เขาทำมีความหมายมากมันช่วยเปลี่ยนแปลงไม่ใช่แค่ชีวิตเด็กคนนึงแต่เป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงของทั้งชุมชน ของเด็กหลายๆคนเลยในพื้นที่ตรงนั้น คนที่ได้ลงในพื้นที่จริงและได้รับรู้ว่า งานของเขาส่งผลต่อชีวิตคนอื่นยังไงเนี่ยกลับมาก็จะเจออัตราความสุขเพิ่มขึ้นทำให้เกิดการทำงานได้ดีมากขึ้นถึง3เท่าเลยนะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องบอกว่า ประเด็นเนี้ยน่าสนใจมาก ก็คือการทำงาน เราจะดูแค่สิ่งที่เราทำอย่างเดียวก็อาจจะไม่ได้นะคะ ก็อาจจะต้องดูว่าท้ายที่สุดแล้ว ไปสร้างคุณค่าอะไรบ้าง ถ้าไปสร้างคุณค่ามากขึ้น งานนั้นก็จะมีความหมายและมีความสุขมากขึ้นด้วยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ก้อยด้วยนะคะ ไปทำงานที่เรารักกันเถอะ บาย